เหตุการณ์นะคะที่หลายคนทราบข่าวแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla หลังจากเกิดเหตุน้องสาวสุดทนนะคะใช้มีดปอกผลไม้แทงพี่ชายอาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะโดยสาเหตุก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทโต้เถียงกันขึ้นเนื่องจากว่าพี่ชายเนี่ยนะคะไปว่ากล่าวตักเตือนน้องสาวให้หยุดสูบบุหรี่นะคะแต่ปรากฏว่าเกิดการไม่พอใจทะเลาะวิวาทขึ้นมาน้องสาวใช้มีดปอกผลไม้ที่ถืออยู่แทงกลับไปจนทำให้พี่ชายเสียชีวิตค่ะ โดยตำรวจโรงพักหาดใหญ่จังหวัด songkhla รับแจ้งว่าเกิดเหตุพี่น้องทะเลาะวิวาทกันนะคะแล้วก็แทงกันได้รับบาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่งบริเวณถนนสาครมงคลซอยสามซึ่งตั้งอยู่หลังสุสานมุสลิมในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบค่ะว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านสภาพเก่ามุงด้วยสังกะสีที่หน้าบ้านก็ยังมีกองเลือดอยู่ตรงแคร่ที่นั่งส่วนคนเจ็บก็คือนายบุญฤทธิ์นวลลมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีหรือว่านายบ่าวญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่โดยเพราะว่าอาการสาหัสนะคะถูกแทงเข้าที่บริเวณราวนมซ้ายด้วยมีดปอกผลไม้ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรหนึ่งแผลนะคะซึ่งต่อมาทนบาดพิษขอไปทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนคนแทงก็คือนางสาวกิติยานวลลมอายุ สามสิบเก้า ปีหรือว่ากล้วยค่ะซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยังคงนั่งปอกกระเทียมอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านพร้อมกับมีดนะคะที่ใช้ในการแทงพี่ชายโดยตำรวจไปถึงนะคะเธอก็ได้มอบมีดให้กับทางตำรวจโดยขณะที่ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทุกคนที่อยู่ภายในบ้านยังไม่รู้เลยนะคะว่านายบุญฤทธิ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว โดยจากการสอบถามนางสาวกิติยาน้องสาวผู้ตายบอกค่ะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอกำลังนั่งรับจ้างปอกกระเทียมอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านค่ะแล้วก็พี่ชายเพิ่งกลับมาจากการดื่มเหล้าเบียร์ ข้างนอกนะคะแล้วก็เดินเข้ามาพูดกับเธอบอกว่าอย่าสูบบุหรี่และก็ไม่ทันขาดคำค่ะก็มีการใช้มือเนี่ยนะคะมากระชากผมของเธอจากทางด้านหลังแล้วก็มีการทุบตีนี่คือจากคำบอกเล่าของเธอนะคะจังหวะนั้นเธอบอกว่าก็โกรธแล้วค่ะก่อนจะใช้มีดปอกกระเทียมที่ถืออยู่เหวี่ยงไปที่ตัวของพี่ชายนะคะแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแทงเธอบอกว่าแค่ป้องกันตัวค่ะและปรากฏว่ามีดเนี่ยไปโดนพี่ชายเข้าที่บริเวณใต้ราวนมซ้าย เธอบอกค่ะว่าปกติพี่ชายก็มักจะมีการโต้เถียงแบบนี้กันอยู่กับคนในบ้านบ่อยๆ โดยพี่ชายเองก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งบางทีก็ไปหาของเก่ามาขายก่อนหน้านี้ก็เคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดและก็อยู่ระหว่างการรายงานตัว ขณะที่ทางด้านของหลานชายนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะบอกเล่าว่าสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมาจากการที่ลุงกับป้าทะเลาะกันเรื่องที่ป้าชอบสูบบุหรี่ โดยลุงเนี่ยบอกว่าหลังจากกลับเข้ามาที่บ้านเนี่ยไปตวาดนะคะ ว่าไม่ให้สูบบุหรี่แล้วก็เดินออกมาหาป้าจนเกิดการทะเลาะกัน โดยบอกว่าลุงเนี่ยก็ทำร้ายป้าก่อนนะคะ จึงถูกป้าเนี่ยแทงสวนไปหนึ่งครั้ง บอกว่าหลานเองพยายามจะเข้าไปห้ามค่ะ ซึ่งปกติลุงกับป้าคู่นี้ก็มักจะมีปากเสียงกันตลอด โดยที่บ้านก็อยู่อาศัยด้วยกันสี่คน ทั้งตัวเองยายแล้วก็ลุงที่ถูกแทงแล้วก็น้องสาวอีกคน ส่วนป้าที่เป็นคนแทงก็คือน้องสาวของผู้ตายนะคะ ก็อยู่อีกหลังหนึ่งแต่ว่าใกล้ๆกัน แต่ก็จะมานั่งรับจ้างปอกกระเทียมที่หน้าบ้านเกิดเหตุเป็นประจำ ทั้งนี้ตำรวจบอกว่าก็จะมีการนำผู้ก่อเหตุนะคะ ไปทำการสอบสวนดำเนินคดีอย่างละเอียดอีกครั้ง เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ลองไปฟังกันดูค่ะ
ที่ถ้าดูใช่ไหม
อ่า ซึ่งการการเดียวบอกดูดูไม่ทันในจุดไกวที่ซึ่งก็การมาซึ่งก็ก็ช่วยผมซึ่งดึงไปหลังซึ่งก็ต่อยตบปักเดียวซึ่งเราก็ต้องป้องกันตัวว่า
ครับ ครับ
คือ เราวันปกติแล้ววัน ไม่ค่อยหลบกับปีปีน้องน้อง
ครับ
ซึ่งปกติปีบ่าวมันมันจะหลบเป้น้ำใจเคยกับปีน้องมันจะหลบหมดทุกทุกคนแม้กระทั่ง
ถึงเลยเดี๋ยวถึงหลังจากเขาตบแล้วเราก็แทงรวดไหมนะ
เราไม่ได้เราไม่ได้แจ้งนะแต่ว่าคือมีดันไม่ได้มีดันมีดันตื้ออยู่พอมีตื้ออยู่ตึงพอมันพอมันนั้นมาตึงเราก็ต้อง
ครับ
มีมันไปนั่นไป
ครับข่าวไหนครับ
เลย กาเก้าที่เราใต้นุ่ม
ครับกี่แพ้กี่ที่
แผลเดียว
แพ้เดี๋ยวนะ
ค่ะ